สวัสดีครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับเราก็มาอัปเดตแมงมันเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเราไม่ได้อัปเดตไปนะครับ ก็มันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ก็เลยไม่อัปเดตนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ อันดับแรกเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือรังนี้นะครับ อันนี้เป็นรังพรีเมียมนะครับ ที่ผมคัดมานะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อันนี้คือนางพญานะครับ นางพญาที่ถือว่ารังนั้นสมบูรณ์มากเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีมดงานนะครับ ชุดแรกเริ่มทำงานแล้วนะครับ นางพญาก็ไข่เป็นจำนวนมากยิ่งขึ้นนะครับ ถือว่ารังนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็เป็นรังหนึ่งนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าเรานั้นมาถูกทางแล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงนะครับ ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็รังนี้ถือว่ามีตอนนี้ไข่มีเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีมดงานนะครับ เริ่มมาเกาะบริเวณผนังของรังนะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนมากเลยนะครับ อันนี้รังนี้เห็นชัดมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรังอื่นๆดูนะครับ เลือกรังนี้นะครับรังนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าไข่ยังสู้รังเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ แต่รังนี้ก็มีมดงานตัวสีแดงๆนะครับ เริ่มออกทำงานแล้วนะครับ เริ่มออกรับใช้นางพญานะครับ นางพญาก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นรังที่สำเร็จนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ10กว่ารังนะครับ ที่มั่นใจแน่นอนว่าน่าจะสำเร็จนะครับข้อสังเกตต่อมานะครับจะมีบางรังนะครับที่ไม่ค่อยที่จะพัฒนาสักเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นรังนี้นะครับ ก็เพาะเป็นเวลา 6 สัปดาห์เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารังนี้ค่อนข้างช้านะครับ ก็ดูจากนางพญาจำนวนไข่นะครับ ก็มีไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวรอกล้องซูมก่อนนะครับ มีไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไข่เป็นจำนวนน้อยนะครับ ข้อสังเกตนี้นะครับ ได้ความรู้จากท่านผู้รู้หลายท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าเรานั้นนำเอารังมาส่องหรือว่าโดนแสงบ่อยๆเนี่ย จะทำให้นางพญานั้นตกใจแล้วก็กินไข่เข้าไปนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นจริงนะครับ เพราะว่าผมได้เอาไปส่องบ่อยนะครับ เนื่องจากว่าตื่นเต้นกันนะครับ ก็รังนี้ไม่ค่อยจะพัฒนาเท่าไหร่ แต่ว่ามีไข่อยู่นะครับ เดี๋ยวก็พยายามอาทิตย์2อาทิตย์เอามาส่องครั้งหนึ่งนะครับ ก็นี้รังก็ถือว่าน่าจะประสบความสำเร็จได้อยู่นะครับในอนาคต ต่อมานะครับ ก็จะเป็น รังที่ ตายนะครับนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับรังนี้ตายนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นรูเล็กๆดำๆนี่นะครับ ก็บางทีกล้องมันอาจจะไม่โฟกัสนะครับรังนี้ตายรู้ได้ยังไงว่าตายนะครับหนึ่งผิวของ นางพญานะครับไม่มันวาวนะครับมันเริ่มจากเป็นสีดำๆละนะครับแล้วก็2นางพญาไม่ขยับเขยื้อนนะครับก็3ไม่มีไข่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะสันนิษฐานได้ว่าเป็นนางพญาที่สลัดปีกแต่ไม่ได้ผสมพันธุ์หรือว่าผสมพันธุ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่านางพญามีความไม่สมบูรณ์อย่างเช่นอาจจะโดน อะไรทับหรือว่ามีความบาดเจ็บนะครับแต่ก็สามารถลงดินไปแล้วแต่ไม่ ผลิตไข่ออกมาให้เรานะครับก็ ตอนนี้ก็กำลังไล่เช็คนะครับตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดประมาณ78รังนะครับก็บางรังก็ตายบางรังก็ ยังมีชีวิตอยู่ดีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยพัฒนาสักเท่าไหร่ รังนี้ก็เหมือนกันนะครับรังนี้ก็มีไข่ จำนวนไม่มากนะครับแต่ก็เป็นไข่ใบเล็กๆนะครับ น่าจะเป็นไข่ที่เป็นไข่เพิ่งวางใหม่นะครับ ก็คิดว่าอาจจะกินไข่ ชุดแรกไปก็ได้นะครับแล้วก็ไม่รู้ไงนะครับว่า สารอาหาร ในตัวของแมงมันนางพญาเนี่ย จะมีมากน้อยแค่ไหนอาจจะมีไม่เท่ากันนะครับถ้าเกิดว่าในช่วงแรกเนี่ยนางพญาไม่ได้รับอาหารเลยแต่เกิดว่าสารอาหารในตัวนั้นหมดนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะ กินไข่ของตัวเองเพื่อประทังชีวิตไปก่อนนะครับ ก็ สัปดาห์นี้นะครับก็เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับมาดูดินด้วยนะครับดินเนี่ยนะครับก็ปกติเนี่ยผมจะฉีดน้ำอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับแต่ว่าด้วยสภาพอากาศในระยะนี้นะครับ มีสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะอากาศร้อนนะครับ ก็ทำให้ ดินนะครับไม่ค่อยที่จะเก็บความชื้นได้มากเท่าไหร่ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีมาเป็นให้น้ำวันเว้นวันนะครับก็ลักษณะดินก็จะชุ่มๆหน่อยนะครับเพื่อ ให้แมงมันนั้น ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับก็แต่ว่าก็ระวังด้วยนะครับท่านใดที่ เริ่มเพาะนะครับก็ระวังเรื่องของน้ำถ้าเกิดว่าน้ำมีในปริมาณมากนะครับผมคิดว่า แมงมันอาจจะไม่สู้น้ำ นะครับเนื่องจากว่าจากประสบการณ์นี่แหละครับเวลารังแมงมันที่มันเคยออกมานะครับ ปรากฏว่าปีนั้นฝนตกน้ำท่วม บริเวณรังของมัน อีกปีหนึ่งมันก็หายไปเลยนะครับมันไม่ออกมาไม่ทราบว่ามันตายหรือว่าย้ายที่นะครับอาจจะตายก็ได้ นี่นะครับ มาลองมาดูรังอื่นๆอีกนะครับ รังนี้นะครับ ก็มีไข่เล็กน้อยนะครับ สีขาวๆ ก็ผ่านมาถึง 6 สัปดาห์เช่นกันนะครับ ก็ถือว่ามีความแตกต่างกันตามสภาพของรังแต่ละรัง แล้วก็ความสมบูรณ์ของนางพญาด้วยนะครับ อันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 6 นะครับ แต่เป็น EP ที่ 5 นะครับ เดี๋ยวอาหารมื้อแรกของแมงมันจะเป็นอะไร เดี๋ยวติดตามชมใน EP ต่อไปนะครับ น่าจะอาทิตย์หน้าหรืออีก 2 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะถาม อยากจะสอบถามนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะซื้อไปลองทดลองเลี้ยงนะครับ ก็ผมตอนนี้ผมยังไม่ขายนะครับ ผมจะทดลองก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันได้ผลจริงๆนะครับ ปีหน้าเดี๋ยวผมไปเก็บมาแล้วมาแจกคนที่ติดตามนะครับ แจกฟรีๆเลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ